สวัสดีครับ เอฟ ซี ครับสวัสดีครับมื้อนี้บ่าวแอมเลาะทุ่งสิบห้าเดินทางไปติดตามตัวเลขกับแม่บัวสอนฝันแม่นครับ เอฟ ซี งวดที่ผ่านมาครับ หกห้าหกห้า ครับถูกทั้งบ้านครับ เอฟ ซี สี่งวดซ้อนครับเนาะมามื้อนี้ครับฝันดีครับฝันว่าได้ไปทำบุญอยู่ในวัดครับ เอฟ ซี แล้วก็ได้ยินเสียงปริศนาครับออกมาจากโทรศัพท์ครับ เอฟ ซี พูดเป็นตัวเลขครับพูดเป็นตัวเลขสองตัวครับ เอฟ ซี เสียงปริศนาออกจากมาโทรศัพท์นี่สิเป็นเลขตัวใดเนาะครับเนาะเดี๋ยวบ่าวแอมเลาะทุ่งนี่สิพาเดินทางไปสัมภาษณ์แม่บัวสอนของเฮาครับสี่งวดซ้อนงวดนี้งวดที่ห้าครับ เอฟ ซี ไปรับชมกันครับ สวัสดีครับแม่บัวสอนครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะแม่บัวสอน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับแม่บัวสอนสวัสดี
สวัสดีค่ะ
จ้ะ
คุณแม่บัวสอนสี่งวดซ้อนครับ
ครับ
เอฟ ซี งวดนี้ประจำวันที่หนึ่งกันยายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับเป็นงวดที่ห้าเนาะคุณแม่เนาะโอ้ยเขาจ้าจะครับ
จ้ะ
เอฟ ซี
จ้ะ
หกห้าเอาถือให้ เอฟ ซี เพิ่นเบิ่งนะครับนี่หลักฐานงวดที่งวดที่สี่บัดที่นี่สิมาเป็นงวดที่ห้าเนาะฝันดีแห้งฝันเห็นเลขเลยที่บอกครับคุณแม่
จ้ะ
เพิ่นฝันเห็นเลขแนวใดเว้าสู่ เอฟ ซี ฟังหน่อยครับรายละเอียดครับแม่บัวสอนครับ
ฝัน ฝันว่าไปจังหันนี่ล่ะ
ไปจังหันไปวัดครับ
จ้ะ จ้ะ ไปจังหัน บัดนี้คุณพ่อน่ะเพิ่นได้เอิ้นเข้าไปหาเพิ่น
คุณพ่อ
คุณพ่อ คุณพ่อแสงน่ะ
พ่อแสง
จ้ะ
ครับผม
เพิ่นเอิ้นเข้าไปหาเพิ่น
อืม
มา มารับโทรศัพท์เพิ่นว่า
ครับ
เพิ่นบอกแม่ มารับโทรศัพท์เพิ่นว่า เอ้า รับโทรศัพท์ก็ไปรับติเพิ่นว่า เพิ่นก็เอาโทรศัพท์ยื่นให้ โทรศัพท์มันว่า
ครับ
หกแปด ว่าซั้น
รับโทรศัพท์แล้วได้ยินเสียงคนในโทรศัพท์นั่น
จ้ะ
เสียงปริศนานี่
จ้ะ
หก
เว้าในโทรศัพท์
โอ้หกแปด
จ้ะ
ครับอืม
บอกแม่สองเทื่อ
ครับ
หกแปด เพิ่นว่า
อืม
อ้าว
ครับ
บัดตานี้แม่ก็เลยยื่นให้เพิ่น ยื่นโทรศัพท์ให้เพิ่นบัดนี้ ก็ลืมห่อข้าวบัดนี้
อืมครับ
ก็เลยกลับมาเอาห่อข้าว กลับไปเอาห่อข้าว มาเอาห่อข้าวอยู่บ้าน
ครับ
บัดเทื่อ อั่น เพิ่นก็เลยไป ไปฮอดเพิ่นแล้วเพิ่นเลยว่า ได้รับแล้วบ่ล่ะโทรศัพท์นั่น รับแล้ว เพิ่นว่าจั่งใดล่ะเพิ่นว่า ก็บ่บอกเพิ่นแหล้ว
ครับ
ครับ
<laughs> ก็เพิ่นเว้าให้ฟังแล้วเลยว่าจั่งซี้
โอ้
ก็เลยไปวัดนะ
อืม
เสียงปริศนาในโทรศัพท์
เละเลย จ้ะ ก็เลยบ่เว้าสู่เพิ่นฟังหั้นนะ
ครับ
เอาไว้ในใจ รู้แล้ว ก็เลยไปวัดในความฝันนั่น นั่นล่ะ บัดนี้ แม่ก็กลับมาติ
ครับ
กลับมาจากวัด หือ ว่าแบบรู้เมื่อขึ้นมา หือ กูฝันตั่วนี้
อืม
อือ ฝัน
หก หกแปด
จ้ะ
สามตัวเพิ่นบอกบ่ครับเสียงในในโทรศัพท์นี่ครับ
บ่ค่ะ บอกสองตัวค่ะ
บ่ได้ โอ้บอกแค่สองตัวเนาะ
จ้ะ คน
เป็นเสียงผู้หญิงหรือเสียงผู้ชายครับ
เสียงเว้านั่นบ่
ครับ
ผู้ชายค่ะ
เป็นผู้ชาย
จ้ะ เสียงผู้ชาย
ครับ รับโทรศัพท์
อือ จ้ะ
มัน รับโทรศัพท์ของคุณพ่อแสงเนาะ
จ้ะ
คุณแม่รู้จักเบอร์โทรเพิ่นบ่มีหมายเลขเบอร์โทรอิหยังติดอยู่ในหั้นบ่หรือจำเบอร์โทรเพิ่นได้บ่ครับ
บ่ บ่
จำบ่ได้
บ่ได้อันนี้ จั่งซี้
อืม
บ่ได้ถามเพิ่นจักเทื่อ
ครับ
แล้วก็บ่ได้จับได้บายของเพิ่นจักเทื่อ มีแต่ฝัน
ครับ
อืม
ไปในฝัน
ค่ะ
ค่ะ
เออ เพิ่นบอกว่า
อืม
หกแปดเพิ่นว่า
แปด
โอ้ยเพิ่นมาบอกเลขครับ
จ้ะ
เอฟ ซี
บอกแค่นั้นล่ะ
บอกแค่นี้
จ้ะ
เอ้า
บอกว่าแต่หกแปด
สั้นๆส่ำนี้ครับ เอฟซี
แต่ว่าเลขที่บ้านเพิ่นนั่นห้าตัวเดียวเดะ
บ้านเลขที่ห้า
จ้ะ
เอ้า เอาห้าใส่ไสล่ะบาดนี้
สิบ่ ห้าหกแปด ซะบ่ล่ะคุณแม่
จ้า นั่นแหละ ห้าหกแปด
มันก็ต้องเป็น
คันสามตัว
หกแปดห้า ล่ะครับ
จ้า
ห้าหก มันบ่มาคู่กันอยู่แล้วทางหน้า
แม่น เราต้อง
แต่ก็บ่แน่นอน
เนาะ
แต่เราก็วิจัยเบิ่งซื่อ
หกแปด
แต่ว่าคุณแม่เพิ่นมัก หกแปด
ๆครับ หกแปด
ค่ะ
มักหก
บ้านเลขที่ห้า
แต่ว่า
จ้า
แต่ว่าอย่าลืมเด้อครับ
มัน
เลขหกนี่กับเลขเก้ามันเป็นตัวเดียวกันเด้อ
แม่นแม่นแม่นครับ
แม่นจ้ะ
ค่ะ
แม่น
แม่นอยู่ค่ะ นั่นล่ะ
แต่แต่พ่อแสงนี่เพิ่นก็ยังมีชีวิตอยู่
แม่นค่ะ
ครับ
เพิ่นก็บ่แม่น อายุเพิ่นบ่แม่น แต่กี้เพิ่นแปด แปด แปด แปดสิบ แปดสิบสาม
แปด อายุ โอ้ แปดสิบสามแล้ว
แปดสิบสาม แปดสิบสี่
แปดสิบสี่
แปดสิบห้า
แปดสิบห้าแล้ว อืม อ้าวบ่เป็นหยัง
บ่เป็นหยังค่ะเพราะว่า
สี่แปดสิบห้า
เอาหางเดียวนี่ล่ะ
ได้เลขมัน ค่ะ
นั่นล่ะ
หางเดียวจุดปุดเลยเนี่ย จั่งบ่ได้หลายตัว จั่งบ่ได้
แม่น
ลงทุนน้อย
ยุ่งยาก
แม่น ลงทุน
แต่
ครับ
น้อย
งวดที่ผ่านมานี่ก็
ลงทุนน้อย
จ้ะ
หกห้า หกห้า เนาะ งวดที่ผ่านมาครับ งวดนี้ ตัวใดครับ
หกแปด
หกแปดค่ะ
หกแปด ครับ แม่บัวสอนของเรา
คิดว่าหกแปด
คันถ้ามักเลขสามตัวให้เอาเลขห้าใส่
จ้ะ
ใส่ท้ายก็ได้ ใส่ทางหน้าก็ได้ แล้วแต่
จ้ะ
เอฟ ซี เนาะ
แต่
ทางแอดมินของเรานี่ก็หาไว้เพื่อเป็นแนวทางไปฝาก เอฟ ซี งวดวันที่หนึ่งกันยายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ คันถ้ามักกะจัดเนาะครับ คุณแม่บัวสอน
จ้ะ
ครับผม มาท่ามกลางสายฝนครับมื้อนี้ ฝนก็ตกลิ่นๆครับ ก็มีซ้ำนี่เนาะครับคุณแม่เนาะ
จ้ะ
เดี๋ยวสิขึ้นตัวเลขไว้แคปหน้าจอครับ
จ้ะ
กดไลค์กดแชร์ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
ขอบคุณ
จ้ะ
ขอบคุณครับ
ค่ะ คุณแม่ขอบคุณค่ะ
แม่บัวสอนฝันแม่นครับ เอฟ ซี แนวทางสื่อสลากกินแบ่งรัฐบาลครับ ประจำงวดวันที่หนึ่งกันยายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ หกแปด หกแปด แปดหก กลับกันนำจักหน่อยครับ เอฟ ซี กดไลค์กดแชร์ให้บ่าวแอมเลาะทุ่งนำไปเด้อครับมื้อนี้ครับ เอฟ ซี บ่าวแอมเลาะทุ่งมีของดีมาฝาก เอฟ ซี ครับ ไปรับชมเมืองของดีกันครับ บ่าวแอมเลาะทุ่งนี่ได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่รอดครับ วัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะจังหวัดสุรินทร์เจจิดังแดนอีสานครับ เดี๋ยวนี้ของดีติดใหม่ติดมือมาฝาก เอฟ ซี ครับท่านผู้ชม เป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ครับ ค้าขายไผขายของบดี ลูกค้าบ่ใคร่เข้าร้าน คนย่างผ่าน เอาตัวนี้ไปใส่ครับท่านผู้ชม เอาของเมตตาค้าขายไปใส่เรียกเงินเรียกทอง ซื้อเรียกซื้อลอตเตอรี่จึงสิได้ถือเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะไปรับชมรับฟังกับน้องเบิร์ดครับนางถาอยู่ข้างในครับว่า วิธีใส่ของดีเป็นแบบไหนเนาะครับเนาะ อู้ดีคักครับท่านผู้ชม ไปชมกันครับ สวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะอธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
ไอ้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
ครับแยกคืนกลับมาได้
อืม
เรื่องการงานหาเรื่องอบตนายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างแหล้วเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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  อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอาเอาเอาใช้เลยใช้เลยใช้เลย
อ่า
เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้เออ
อธิษฐานหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามรูปหัวสามครั้ง
โอ้
ครับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัวลูบหัวสาม
ลูก ลูก
ลูบคิ้วสามครั้ง
ลูบหัวสามครั้งรวมทั้งหมดเป็นเก้าครั้ง
ครับผม ครับผม
สาธุสาธุสาธุโอ้ยน้องเบิร์ดเนาะ
ครับผม
เป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผมมาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อมีกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราแล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐานให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มา เมตตามหานิยม
พูด พูดกับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ
ครับ
ขอบคุณครับน้องเบิร์ตขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชม บ่าวแอมเราทรงหูยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยนำกันครับ ใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามี อาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้าน เฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่าน เอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในท้องไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับ ขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก เอฟ ซี เอาไปรวยนำกันครับ สำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามี กลับมาหักมาหลง ก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนหักคนหลงเว้า เว้าหยังก็ให้ผู้สาว ผู้บ่าวมักนี่เอาไปใส่ได้คือกันครับท่านผู้ชมเอาไปใส่ได้เลยวิธีใส่ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชมเปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะ แล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จังซี่ครับหมุนๆจังซี่ครับ แล้วก็ทาปากสามเทื่อ ลูบปากสามเทื่อนะครับ ทาปากสามเทื่อทาคิ้วสามเทื่อแล้วก็ เสยผมขึ้นรูปหัวนะครับลูบหัวสามครั้งเนาะครับท่านผู้ชม ข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวง ปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดล่ะครับท่านผู้ชม จักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพีแอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้ น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้ เกจิอาจารย์นี่ ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณ มีหลวงปู่คูณ แอดคาราบาวพีแอดนี่ครับเป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ วัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่ง วัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวย นี่ก็แต่งคือกันนี่ครับ ผมยินข่าวว่าไส้ดีแห้งครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนหักคนหลง บ่าวแอมเราทงกับบ่รอซ่าครับเอาไปฝาก เอฟ ซี ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใส่เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใส่เอาไปท่าครับ ให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แล้วก็บ่าวแอมเราทงนี่ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ เอฟ ซี นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเฮาสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชม มีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเราตรงนี้เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก เอฟ ซี บ่หลายก็โทรมาได้โทรมาได้ครับมาหาบ่าวแอมเราตรงเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุให้ถือเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถือเลขลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง ร่ำรวยสามสิบล้านพุ่นล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเราตรงกับสิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมนต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งเพิ่งทำเสร็จใหม่ๆบ่ครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ แบบ
เอาดื่มดื่มก็ได้เนาะ
ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ยขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผม
ครับ
สาธุสาธุ